คุณรู้ไหม การฝากชื่อในวันบวงสรวงใหญ่ คือการนำพลังงานของคุณไปอาบแสงบารมีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สิบสาม มกราคมนี้ พิธีบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช ที่นครพนมจะลุกเป็นไฟด้วยแรงศรัทธา และนี่คือโอกาสเดียวที่ชื่อของคุณจะไปสถิตอยู่บนแท่นพิธี เราเตรียมพานหมากภูเอกไว้รองรับดวงชะตาของท่านแบบหนึ่งรายชื่อต่อหนึ่งพาน ไม่มีการรวม ไม่มีการปน พราหมณ์จะขานนามของท่านทีละคนต่อหน้าองค์ปู่ ให้กระแสสินแห่งแม่น้ำโขง รับรู้คำอธิษฐาน ใครที่หัวใจเรียกร้อง ใครที่อยากให้พ่อปู่หนุนหลัง พิมพ์ชื่อของคุณให้กับทีมงานบ้านโคตรรวย นี่คือการทำสัญญาใจกับพ่อปู่ เพื่อเปิดทางโชคลาภครั้งใหญ่ กดหัวใจ และแชร์คลิปนี้ออกไปให้โลกเห็นหนึ่งแชร์ คือการเป่าประกาศบุญ ใครแชร์ขอให้พ่อปู่ประทานทรัพย์สมบัติพญานาคมาให้คุณแบบไม่ทันตั้งตัว สิบสาม มกราคมนี้มารับโชคใหญ่ไปด้วยกัน สอบถามรายละเอียดในพิธีบวงสรวง ทักแอดมินได้เลยนะครับ สาธุครับ